เจ็ด อันดับพลังผลปีศาจสายโซออนสุดแข็งแกร่ง สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนชาววันพีชที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนเลยนะครับ ตั้งแต่ที่วันพีชก้าวเข้าสู่ภาควาโนะเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีตัวละครที่เขาใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจสายโซออนเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลย เพราะแน่นอนว่ากลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเนี่ยล้วนแล้วแต่ก็จะเป็นผู้ใช้พลังพิเศษจากผลไม้ปีศาจสายโซออนด้วยกันทั้งนั้น อีกทั้งเนื้อเรื่องก็ยังมีการเปิดเผยออกมาว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่ก็เป็นสายโซออนเช่นเดียวกัน ดังนั้นหัวข้อที่เราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ เจ็ด อันดับพลังผลปีศาจสายโซออนที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งจะมีผลอะไรกันบ้าง เราลองไปรับชมรับฟังกันได้เลย เริ่มต้นที่อันดับที่ เจ็ด นะครับ ก็คือพลังผลปีศาจผลริวริวสายโซออนพันธุ์สัตว์โบราณโมเดลแบคิโอซอรัสผู้ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่ก็คือควีนหนึ่งในสามภัยพิบัติแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรซึ่งผลไม้ปีศาจผลนี้จะทำให้ผู้ที่กินมันเข้าไปเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์คอยาวแบคิโอซอรัสได้ และเมื่อผู้ใช้แปลงร่างผู้ใช้ก็จะมีความแข็งแกร่งและความถึกทนที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งก็จะมีพลังที่มันเหนือธรรมชาติขึ้นไปอีก อย่างที่เราเห็นควีนเขาทำว่าเขาสามารถหมุนหรือว่าแกว่งอวัยวะในร่างกายของเขาได้อย่างอิสระเลย ไม่ว่าจะเป็นหัว หางหรือว่าคอ นอกจากนี้เขายังสามารถถอดหัวกับหางของเขาออกมาเพื่อให้ไปรัดศัตรูได้อีกด้วย เปรียบเสมือนเป็นงูยักษ์ที่กำลังบดขยี้เหยื่อ เรียกได้ว่ารูปแบบการโจมตีของพลังเนี้ยมันหลากหลายจริงๆ อันดับที่ หก พลังผลปีศาจผลริวริวสายโซออนพันธุ์สัตว์โบราณโมเดลเทอราโนดอน ผู้ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่ก็คือคิงแห่งอัคคีภัย ซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในสามภัยพิบัติแห่งกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าใครที่กินผลไม้ปีศาจผลนี้เข้าไปเนี่ยก็จะสามารถแปลงร่างเป็นเทอราโนดอนได้ หรือว่าจะเป็นแค่ร่างไฮบริดก็ได้ และอย่างที่เรารู้กันดีครับว่าเทอราโนดอนเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ที่มีปีก ดังนั้นผู้ใช้เนี่ยจะสามารถบินได้ด้วยความเร็วสูง ซึ่งจุดเด่นของพลังผลปีศาจผลเนี้ยก็คือเขามีจะงอยปากที่แข็งแรงมากๆ โดยเขาสามารถหุบจะงอยปากของเขา และใช้แรงดีดในการเพิ่มพลังโจมตีให้เขา อีกทั้งเขายังสามารถใช้ปีกของเขาสร้างคลื่นลมเพื่อเป็น wave ในการโจมตีระยะไกลได้อีกด้วย อันดับที่ ห้า ผลไม้ปีศาจผลอินุอินุ สายโซออนพันธุ์สัตว์มายา โมเดลโอกุจิโนะมากามิ ผู้ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่ก็ไม่ใช่ใครก็คือยามาโตะลูกชายของไคโดนั่นเอง ที่จริงเขาเป็นลูกสาวนะครับ แต่ว่าเขาชอบแนะนำตัวเองว่าเขาเป็นลูกชายของไคโด โดยพลังผลปีศาจผลนี้จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถแปลงร่างเป็นเทพหมาป่าผู้พิทักษ์ได้ ซึ่งถือว่าเป็นพลังที่โหดมากเลยนะ แม้กระทั่งตัวไคโดเองยังรู้สึกเสียดายเลยด้วยซ้ำที่ผู้ที่ครอบครองมันคือยามาโตะ ในเรื่องของความแข็งแกร่งยามาโตะเขาก็ได้โชว์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าด้วยพลังของผลปีศาจผลเนี้ยเขาสามารถต้านทานพลังของไคโดได้ในระยะเวลาหนึ่งเลย อันดับที่ สี่ ผลไม้ปีศาจผลโทริโทริ สายโซออนพันธุ์สัตว์มายาโมเดลฟินิกซ์ผู้ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่ก็คือมันโกฟินิกซ์อมตะรองกัปตันกลุ่มโจรสลัดที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างกลุ่มโจรสลัดหนวดขาวสำหรับผลไม้ปีศาจผลนี้จะทำให้ผู้ที่ครอบครองมันอยู่มีสถานะที่ใกล้เคียงกับคำว่าอมตะเลยก็ว่าได้ เนื่องจากเขาสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงแรกๆหลายคนคิดว่าพลังผลปีศาจผลนี้เป็นสายโลเกียด้วยซ้ำ เพราะว่าการโจมตีหลายๆครั้งเนี่ยก็จะทะลุตัวมันโก้ไปเลย แต่ที่จริงแล้วการโจมตีสามารถโดนตัวมันโก้ได้นะครับ แต่ว่าเขาสามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างทันที นั่นก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าการโจมตีนั้นทะลุตัวมันโก้ไป ซึ่งในเรื่องความแข็งแกร่งมันโก้เขาก็ได้โชว์ให้เราเห็นแล้วนะครับว่าแม้กระทั่งคิงกับควีนจะเข้ามาพร้อมกันเนี่ยแต่มันโก้เขาก็พอที่จะสามารถรับมือได้อันดับที่สามผลไม้ปีศาจผลฮิโตฮิโตะสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลไดบุสึผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่ก็คืออดีตจอมพลแห่งกองทัพเรือเซนโงคุสำหรับผลไม้ปีศาจผลนี้ก็จะทำให้ผู้ที่ครอบครองสามารถแปลงกายเป็นพระพุทธรูปทองคำขนาดยักษ์ได้โดยจุดเด่นของผลไม้ปีศาจผลนี้ก็คือเขาสามารถเพิ่มพละกำลังให้กับผู้ใช้อย่างมหาศาลเรียกได้ว่าถ้ายิ่งตัวใหญ่มากแค่ไหนเนี่ยพละกำลังก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นนอกจากนี้เขายังสามารถใช้ฝ่ามือพระพุทธองค์ปล่อยคลื่นกระแทกอันทรงพลังได้อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นพลังที่แข็งแกร่งจริงๆแต่ในอนาคตเราก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่าพลังผลปีศาจผลนี้จะมีอะไรเปิดเผยออกมาอีกหรือเปล่าแต่แน่นอนว่าเป็นพลังที่เคยทำให้เซนโงคุขึ้นเป็นจอมพลได้เนี่ยต้องเป็นพลังที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน อันดับที่สองผลไม้ปีศาจผลอุโออุโอสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลเซริวหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือผลปลาโมเดลมังกรนั่นเองผู้ครอบครองพลังผลไม้ปีศาจผลนี้อยู่ก็คืออดีตหนึ่งในสี่จักรพรรดิโจรสลัดแห่งท้องทะเลไคโดแน่นอนว่าผลอูโออูโอเนี่ยจะทำให้ผู้ใช้สามารถแปลงร่างเป็นมังกรหรือว่ามังกรไฮบริดก็ได้แล้วอย่างที่เราเห็นกันว่าไคโดเนี่ยเขาจะใช้เมฆเปลวอัคคีทำให้เขาสามารถบินบนท้องฟ้าได้และเขายังสามารถปล่อยพลังออกจากปากได้ซึ่งพลังที่ปล่อยออกมาก็จะเป็นธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นธาตุไฟธาตุลมหรือว่าธาตุสายฟ้าก็ตามนอกจากนี้ในช่วงที่เขาอยู่ในร่างไฮบริดเนี่ยเขาจะมีพละกำลังที่แข็งแกร่งแล้วก็จะมีร่างกายที่อึดถึกทนมากขึ้นอีกด้วยและด้วยฝีมือการต่อสู้ของไคโดประกอบกับพลังผลปีศาจที่มันโคตรจะเทพขนาดนี้ทำให้ไคโดเขามีดีกรีเป็นถึงหนึ่งในสี่จักรพรรดิโจรสลัดแห่งท้องทะเลยุคก่อน อันดับที่หนึ่งจะเป็นผลไหนไปไม่ได้นอกจากผลฮิโตฮิโตะสายโซออนพันสัตว์มายาโมเดลนิกะผู้ครอบครองพลังผลปีศาจผลนี้อยู่ก็คือพระเอกของเรามังกี้ดีลูฟี่แน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้ผลไม้ปีศาจที่ลูฟี่กินเนี่ยมีชื่อว่าผลโกมุโกมุสายพารามิเซียแต่ก็ได้มีการอัปเดตข้อมูลแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อเป็นผลฮิโตฮิโตะสายโซออนก็อย่างที่เราเห็นกันครับว่าผลอูโออูโอของไคโดเนี่ยอยู่อันดับสองดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรถ้าผลฮิโตฮิโตของลูฟี่เนี่ยจะอยู่อันดับหนึ่งของผลไม้ปีศาจสายโซออนที่แข็งแกร่งที่สุดเนื่องจากลูฟี่เนี่ยเขาเพิ่งโค่นไคโดและก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิรุ่นใหม่และด้วยความสามารถของพลังผลปีศาจผลนี้ก็ทำให้ลูฟี่เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้อยู่ในรูปแบบไหนก็ได้อีกทั้งเขายังสามารถไปทำให้สิ่งที่เขาสัมผัสเนี่ยกลายเป็นยางได้อีกด้วยยกตัวอย่างเช่นตอนที่มีฟ้าผ่าลงมาลูฟี่ก็หยิบสายฟ้านั้นมาทำให้สายฟ้านั้นกลายเป็นยางและเอามาเป็นอาวุธของเขาเรียกได้ว่าเป็นพลังที่มีความหลากหลายและแข็งแกร่งมากจริงๆก็จบกันมาแล้วนะครับกับหัวข้อเจ็ดอันดับผลปีศาจสายโซออนสุดแข็งแกร่งนอกจากที่ผมกล่าวไปเนี่ยเพื่อนๆคิดว่ายังมีผลปีศาจสายโซออนผลไหนอีกไหมที่ก็แข็งแกร่งเช่นเดียวกันหรือหากมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ